สวัสดีครับ ผมนครจันทิล่าเกษตรรักโลกรักสุขภาพนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชม สวนปาล์มน้ำมันนะฮะของพี่อนันต์นะครับที่คลอง 13 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้ เราจะมาติดตามการ ตัดปาล์มนะฮะวันนี้เป็นการตัดรอบที่ 2 ของเดือนเมษายนนะฮะวันนี้เรามาเยี่ยมชมนะฮะว่าปาล์มที่สวนของพี่อนันต์นั้น จะมีปริมาณในการเก็บในเดือนเมษายนนี้ เป็นจำนวนกี่ตันนะฮะเพราะว่า จากต้นเดือน ก่อนสงกรานต์นะฮะก็จะมีการตัดไปรอบหนึ่งแล้วนะฮะในรอบนั้นก็จะได้อยู่ที่ 8 ตัน 3 ซึ่งคราวที่แล้วตัดเมื่อวันที่ 8 นะฮะเมษายน และวันนี้วันที่ 25 เมษายนก็ห่างกันอยู่ประมาณ10 กว่าวันเศษๆนะฮะวันนี้ก็จะมาติดตามดูว่า ปาล์มที่สวนของพี่อนันต์นั้นจะตัดได้เท่าไหร่กี่ตันนะฮะซึ่งคราวที่แล้วมีอยู่แล้วทั้งหมด 8 ตันกว่านะฮะวันนี้จะดูว่าเราจะได้กี่ตัน วันนี้ตัดวันแรกนะฮะจะตัดอยู่ทั้งหมด 2 วันก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะฮะ2 วันนะฮะมาดูนะฮะลูกปาล์มนะฮะผลปาล์มนะฮะคราวนี้ ได้ลูกที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะก็วันนี้ก็เป็นการเริ่มตัดวันแรกนะฮะเราจะตัดอยู่ 2 วันนะฮะวันนี้วันแรก ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะเดินพาทุกท่านไปเยี่ยมชมนะฮะว่า จะตัดได้ประมาณ กี่ตันในรอบนี้นะฮะซึ่งถ้ารอบนี้ตัดได้ 8 ตันกว่า ก็แสดงว่า 8 หรือ 9 ตันเนี่ยก็แสดงว่าได้เท่ากับเดือนที่แล้ว คือเดือนที่แล้วได้อยู่ 16 ตันนะฮะแต่คราวนี้ต้นเดือนเนี่ยได้อยู่ที่ 8.38 ตันนะฮะแต่รอบนี้คราวนี้ครั้งที่ 2เนี่ยจะได้กี่ตันเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะว่าจะได้กี่ตันนะฮะ ดูผลปาล์มนะฮะว่าผลปาล์มเนี่ย ลูกใหญ่แค่ไหนนะเดี๋ยวให้ดูนะฮะว่า ลูกได้ใหญ่แค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่วีระนะฮะ อธิบายว่าการที่จะดูแลดูต้นปาล์มที่จะตัดเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวให้พี่อธิบาย เชิญพี่วีระครับ เราจะดูจากตรงไหนครับ
ต้องเริ่มดูตั้งแต่ที่ว่ามันเข้าสีแบบถ้าเข้าสีแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
มันถึงจะแทงได้อะ
อ๋อเข้าสีอย่างนี้ ก็คือตอนแรกมันจะออก
มันจะออกสีแบบนี้สีดำอย่างนี้
ดำ ดำปุ๊บแล้วก็มันออกเริ่มออกสีนี้ แสดงว่าเริ่มแทงได้ละ
ได้
ถ้าแบบออกแดงๆเลยก็ยิ่งเป่งเลยใช่ไหม
ยิ่งเป่งเลย
อ๋อโอเคโอเคงั้นก็สำรวจดูว่าต้นนี้มีกี่ทลายครับพี่ ต้องลูกอย่างนี้นะครับลูกอย่างนี้นะครับโอเค อันนี้ได้กี่ลูกลูกเดียว อันดำๆนี้ไม่ยังไม่ work ไอ้พี่
อันนี้ไม่ได้อะ อันนี้ยังไม่สุก
อ๋อ
อันนี้ได้ทลายเดียว
อ๋อ นี่ก็ได้ทลายเดียว โอเค สรุปต้นนี้ได้1ทลายนะครับ ก็จะเป็นทลายนี้ ที่ออกสี ออกแดงช้ำอย่างนี้ละ โอเค เชิญเลยครับพี่ เจาะด้านล่างเสร็จปุ๊บก็แทง เนี่ยเรียบร้อยนะสำหรับต้นนี้ ครับ นี่ก็รอให้เรือมารับต่อไปนะครับ โอเค เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ